ฟังหูไว้หูพระเอกดังโดนดราม่ากระหน่ำนอกใจภรรยา มีเรื่องฉาวเข้ามาไม่หยุดหย่อนจริงๆสำหรับพระเอกดาวรุ่งเหรินเจียหลุน หลังจากที่มีชาวเน็ตปล่อยข่าวลือว่าเขานั้นนอกใจภรรยาและลูกน้อย ซึ่งทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาชี้แจงเมื่อปลายเดือนกันยาแล้วว่าเหรินเจียหลุนไม่เคยนอกใจภรรยา นอกจากนี้ยังส่งเอกสารหลักฐานต่างๆไปยังสำนักงานทนายความเพื่อดำเนินการตามกฎหมายกับคนที่ปล่อยข่าวลืออันเป็นเท็จ แต่ดูเหมือนว่าประเด็นข่าวลือยังไม่จบ เมื่อล่าสุดบล็อกเกอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความยืนยันหนักแน่นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเหรินเจียหลุนและหลานเฮ่อภรรยาเป็นเรื่องจริง พร้อมทั้งชี้ให้เห็นว่าเหรินเจียหลุนนอกใจทั้งที่ภรรยากำลังตั้งครรภ์ บล็อกเกอร์คนดังกล่าวยังทิ้งท้ายด้วยว่าหากเป็นการใส่ร้ายก็ให้ฟ้องเธอกลับเลย เอาเป็นว่ารอดูกันต่อไป หากไม่ใช่เรื่องจริง ระวังจะโดนฟ้องเอา